สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับตาเลี้ยงวัวครับ เอฟ ซี งวดที่ผ่านมาครับ เอฟ ซี แตกสามตัวครับแปดหกห้าครับผีปูตามาบอกครับ เอฟ ซี มามื้อนี้ผีปูตามาหาอีกแล้วครับ เอฟ ซี เนาะ มาบอกเลขสามตัวเพิ่นว่าครับ เลขแปดนี่ยังอยู่อยู่ครับ เอฟ ซี สิเป็นแปดจังเนาะครับเนาะปูตานี่เพิ่นอยากได้บ้านใหม่ว่าซั่นครับปวกจ้อเฮือนเบิดแล้วเพิ่นว่า ฝนหัวใส่ว่าซั่นครับ เอฟ ซี ฝนหัวใส่แล้วก็ มาบอกเลขว่าซั่นครับเด็ดๆงวดวันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ เอฟ ซี สิเป็นตัวไหนเนาะครับเนาะ อามาครับทีมงานครับผม ป้าบนคนอีสานบ่าวแต้มพารวยครับผมจากป้อชาแนลทองมีสามดาวครับ เพิ่นเดินทางมาติดตามกับตาเลี้ยงงัวของเฮา งวดนี้ครับขอให้มีโชคใหญ่ร่ำรวยต่องวดเนาะ เอฟ ซี สวัสดีครับตาเลี้ยงวัวครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
สวัสดีครับ
ตาเลี้ยงวัวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผม เอฟ ซี ได้ตัวไหนก่อนครับตาเลี้ยงวัวงวดที่ผ่านมา
โอ้ยเพิ่นมาบอก แปดหกห้าถือ
แปดหกห้า
ถือบ่หลายเลยบ่าวแอม
ครับผม
ถือยี่สิบบาทหนึ่งก็ยังว่า
โอ้
โอ้ยเสียใจ
ย อ่ะบ่เป็นหยังครับ
บอกอย่างใหญ่เลยยังว่า
ทุนน้อยเนาะครับเนาะ
เออ ทุนหน่อยเพิ่นมาบอกอีกแล้ว
เพิ่นมาบอกอีกแล้ว
แม่นเพิ่นมาบอกอีกแล้วตัว
ครับ
ฝันเมื่อคืนนี่
ฝันเมื่อคืนนี้เลย
เนาะ กดว่าเพิ่นว่าถือกอยู่บ่ซื้ออยู่บ่ล่ะเลข
ครับผม
โอ้ยตัวเลยว่าถือกกันละถือกน้อยๆหนึ่ง
ครับ
มาซื้อน้อยแท้เราว่า
ครับผม
บาดนี้เพิ่นก็เลยว่า โอ้ย เฮือนพ่อใหญ่นี่ปวกจ๋อเบิดเราว่า
ครับ
ตาจะได้เฮือนเราว่า
อยากได้เรือนใหม่
เราว่าแต่ปู่ได้นี่เราว่า
ครับ ปู่ตาเนาะครับเนาะ
ปู่ตา
อืมครับๆ
อยากได้เฮือนใหม่ อยากได้มันก็บ่ได้แล้วว่ามันถูกน้อยๆหนึ่ง
ครับ
ทางพ่อใหญ่นั่นว่า
ครับผม
บอกใหม่ติล่ะตัวว่า บาดนี้เราว่าสิเฮ็ดให้อีหลีอยู่บ่ล่ะคันสิ
ครับ
เฮ็ดนั่นแหล้วเว้ยทางพ่อใหญ่ว่า
ครับผม
อย่าตั๋วเลยเราว่า
ครับ
ตั๋วแล้วบ่ได้เลยบ่บอกจักเทื่อเลยเราว่า
ครับผม
เราว่าจั่งซี้
ครับ
เฮ้ย ตั๋วบ่เป็นหรอกคันถือก็สิไปเฮ็ดมันสิเบิดหลายปานใดตัวว่า
ครับ
เอาสิบอกเราว่า
ครับผม
สามเจ็ดแปดเราว่าเราบอกสามตัวอีกเด้
สามเจ็ดแปด
สามเจ็ดแปด
ครับ
เราว่า
สามเจ็ดแปดเด้อครับ เอฟ ซี ประจำงวดวันที่หนึ่งกันยายนครับผม
เราว่าจั่งซี้ สามเจ็ดแปด
สามเจ็ดแปด
ใส่ให้หนักเด้เราว่า
ใส่ให้หนักเลย
เราว่าจั่งซี้
ครับ
ใส่ให้หนักนี่คือว่าซื้อให้ได้หลายสิว่าจั่งซี้นะ
ซื้อให้หลายๆโอ
ค่ะ
้
ใส่ให้หนักเด้อเราว่า
ครับ ปู่ตาครับ
บาดนี้
อ้าว
เราก็ก้อยๆกลับหลังเมือเลยเราบ่บ่ได้เว้าหลายเลย
ครับผม
เออในความฝันน่ะนะ
ครับ
พ่อใหญ่นี่ก็เลยว่าว่ามาคิดเบิ่งอยู่เรือนมันสิแม่นบ่คิดว่าบาดมาคิดหลายโอ้ยเราบอกกูถูกอยู่ตั่วนี่เทื่อหนึ่งว่ะ
ครับ
สามเจ็ดแปด
สามเจ็ดแปด ครับเอฟ
เออ
ซี
บาดนี้เสด็จพะโว้พะเวกันโอ้ยพ่อใหญ่เจ้าปู่นี่มาบอกเลขกูเด้อนี่เนาะ
ครับ
เออช่วงบางหันเพิ่นก็บอกวิกที่ผ่านมานะ
ครับผม
เลยซื้อนำเพิ่นยี่สิบบาทซะ
อืม
กูสิซื้อเบิ่งก็น่าว่า
งวดที่แล้วตรง ๆ เลยบ่ครับ
ตรงๆเลย
ครับ แปดหกห้า เนาะ
แปดหกห้า
งวดนี้ สามเจ็ดแปด ครับ ประจำวันที่ หนึ่ง กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
สามเจ็ดแปด
ครับ แนวทางครับ เอฟ ซี ถ้ามักก็จัดเนาะครับเนาะ บ่มักก็บ่เป็นหยังครับ เอฟ ซี ให้ตัดเล่นอยู่ในนี้บ่ครับ สองตัวเพิ่นบอกตัวใดครับ
เพิ่นก็บ่เพิ่นก็บ่ได้ว่าให้ตัดเป็นให้ซื้อเอาโลดเพิ่นว่า
ซื้อเอาเลย
เออ
ครับ สองตัวบ่ได้บอกบ่ครับ
บ่บ่สองตัวบ่ได้บอก
อืม ครับ
บ่ได้บอกสองตัว
อ้าว บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังครับ
ก็ส่ำนี่แหละพ่อใหญ่ก็เลยหูเมื่อเลยนะ
ครับ อ้าว ไผสิถามหยังครับ
บัดหูเมื่อแล้วก็เลยว่ากูสิทุ่มมึงคักๆเบิ่งว่า
โอ้ ครับ
เออ
ครับ
ในความคิดเจ้าของไร
ทุ่มคักๆ ตั่วจั่งสิมีเงินเฮ็ดไอ้บ้านให้เพิ่น
เอ อๆๆนั่นล่ะ เฮ็ดก็สิบ่หลายดอกบ้านเพิ่นนั่น
ศาลให้เพิ่นบ่หลายดอกครับ
บ้านเลขที่ของศาลน่ะมีบ่ครับ
บ่เกิน
ตาเลี้ยงวัว
บ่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 มี
บ่มีโอ้
บ่ บ่มี
ครับ ปกตินี่น่าจะมีบ้านเลขที่ศาลนะ
บ่บ่มีบ่มี
ครับ บ่เป็นหยังครับ บ่เป็นหยัง บ่มีก็บ่เป็นหยังครับ
บ่มี
เพิ่นบอกแล้ว
ว่าอั่นอืมเพิ่นว่าเรือนเพิ่นนั่นก็ผุพังเบิดอะ
อืม ครับๆๆ
บอกจ๋อหักลงเบิดแล้วล่ะเลาว่า
บอกจ๋อเลย
เออเที่ยวนี้เพิ่นบอกไปเฮ็ดเรือนเพิ่นให้ได้คันถูก
ครับ
เออเพิ่นอยากได้บ้าน
อืม
ว่าเรือนเพิ่นพัง
ครับ บ่ยาก
มันเพ
บ่ยากครับ
พ่อใหญ่ก็ว่าบ่ยากดอกว่าคันเพบอกอีกแหน่ติล่ะว่าเลาก็บอกเลยแหล้วเว้ย
ครับ ครับ
เออรู้เมื่อขึ้นมาก็ดีใจบักอย่างใหญ่เลยจั่งว่า
เป็นจั่งใดครับ ความเคลื่อนไหวของผีเด็กน้อยครับ เป็นเจ้าที่เจ้าทางอยู่ริมมูลนั่น เพิ่นมาหาบ่ครับ
มิดเลย
มิดซีรีเลย
มิดเลย
อืม
บ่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 มีวี่แววเลย
บ่มีวี่แววครับ
ก็ฝันเห็นแต่เจ้าปู่ผู้เพิ่นเพิ่นมาบอกทีแรกนี่ล่ะ
ครับอืม ตา ตาเลี้ยงวัวนี่ก็ติดดอนเจ้าปู่บ่ครับ
แม่น
ครับผม
ติดหลอนเจ้าปู่แต่มันก็บ่ได้หลาย
ตามที่ ครับติดดอนปู่ตาเนาะ ครับผม
ได้น้อยๆยังว่าโอ๊ยซื้อซาวบาทว่าว่ามันสิบ่ออกเนาะมันมาออกแล้วจะแม่นเสียใจคักก็ยังว่า
ครับ บ่เป็นหยังครับ บ่เป็นหยังครับ เราทุนน้อยก็เอาตามน้อยล่ะครับ ดวงเรา
แม่นอ้อ
เดี๋ยวงวดนี้ล่ะครับ
แต่ว่าชุดนี้ทุ่มโลด
ทุ่มโลดครับ
อือทุ่มโลด
ครับ
อือพ่อใหญ่ก็สิทุ่มคือกันเดะโสคือกันเดะเดี๋ยวนี้
อ้าว ถือไว้นะครับถือไว้นะครับ
ค่ะ
นี่ครับเอาประบนถามหยังครับ ต้องมีสามดาวบาวแต้มจะพอถามหยังอยู่บ่ครับ
บ่ค่ะ
เพราะว่า
บ่มีหยังสิถามแล้วล่ะครับ
เพราะว่าเลขก็ได้มาแล้วเนาะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ฝันสั้นๆครับงวดนี้มานี่ครับตาเลี้ยงงัว ตาเลี้ยงงัวของเฮาเพิ่นฝันสั้นๆเนาะครับเนาะฝันบ่ยาวครับเดี๋ยวสิขึ้นตัวเลขให้แคปหน้าจอครับขอบคุณครับตาเลี้ยงวัวครับสวัสดีคร
ขอบคุณ
ขอบคุณคั
บ
ค่ะขอบคุณค่
รับตาเลี้ยงวัวขอบคุณครับ
ครับ
ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แคปหน้าจอไว้เลยครับ เอฟ ซี สามเจ็ดแปดครับ สามเจ็ดแปดตัดเล่นครับ เอฟ ซี ประจำงวดวันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ครับขอให้มีโชคใหญ่รวยต่องวดกับตาเลี้ยงงัวครับ คันถ้ามีความเคลื่อนไหวหรือเปลี่ยนแปลงหรือว่าได้เลขสองตัวได้เลขสองตัวเดี๋ยวสิติดตามไปฝาก เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งเนาะให้รวยต่องวดทุ่มโลดวสันครับ เอฟ ซี เมื่อนี้ครับ เอฟ ซี บ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ
สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐาน ให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเราสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ